ผมอยู่มานานผมจะคิดว่าเวลาเข้ามาลงทุนอ่ะเหมือนเรามาแข่ง
ค่ะ
ตามเหมือนเรามาแข่งเกมอะไรบางอย่าง ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบคู่แข่งเก่งมากเลย
ค่ะ
คำถามที่ควรจะถามตัวเองทุกครั้งอ่ะที่เข้ามาลงทุน เรามีอะไรเหนือกว่าคนอื่นหรือเปล่า ถามตัวเองก่อน ถ้าตอบว่าไม่มีอ่ะ อย่าเพิ่งมาลงเลย ซื้อกองทุนไปก่อนแล้วมันก็ลงทุนน้อยๆไปก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้รู้ดีสุดอ่ะ อันนั้นเราแพ้นะ แต่ถ้าเรายังตอบไม่ได้เลยว่าเราเหนือกว่าชาวบ้านยังไงเนี่ยผมว่าคุณ
ค่ะ
อย่าเข้ามาลงเยอะเลย
หรือมองหาโอกาสนะคะหุ้นนอกหรือหุ้นไทยหุ้นไหนจะชนะนะคะสิ่งที่พี่เชาสะท้อนมาก็คือพี่เชาอาจจะมองเห็นทาง safe หรือว่าทางรอดของการลงทุนของตัวเองในหุ้นไทยมากกว่าแต่นั่นเป็นเพราะว่าพี่เชามีความรู้ลึกซึ้งมากกว่าในหุ้นไทยถูกไหมคะมันอยู่ที่ว่าเรารู้จักตลาดไหนเราเชี่ยวชาญกับตลาดไหน มันถึงเป็น key หรือว่าเป็นจุดที่เป็นกุญแจสำคัญที่จะชนะให้ได้
ใช่ครับใช่ครับคือการลงทุนเนี่ยขอให้ทุกคนที่เข้ามาคนรุ่นใหม่ผมว่าก็อาจจะไม่คิดอย่างนี้นะผมอยู่มานานผมจะคิดว่าเวลาเข้ามาลงทุนอ่ะเหมือนเรามาแข่ง
ค่ะ
ตามเหมือนเรามาแข่งเกมอะไรบางอย่าง ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบคู่แข่งเก่งมากเลย
ค่ะ
นึกดิว่าคนมาลงทุนอ่ะต้องมีเงินนะ
อืม
ไอ้คนที่มาลงทุนในตลาดทุนอ่ะเป็นคนส่วนน้อยของประเทศนี่แหละเพราะคนส่วนใหญ่เป็นหนี้ใช่ไหม คนส่วนน้อยที่มีเงินเนี่ยที่มาลงทุนคนไม่เป็นคนเก่งคนรวยคนมีความรู้คนมีฐานะ
ค่ะ
ก็แปลว่าเราแข่งคนเก่งๆทั้งประเทศไทยอ่ะทั้งโลกด้วยซ้ำไปหลายประเทศก็มาลงทุนในไทย คำถามที่ควรจะถามตัวเองทุกครั้งอ่ะที่เข้ามาลงทุน เรามีอะไรเหนือกว่าคนอื่นหรือเปล่า เราแข่งกับพวกนั้นอ่ะคนเก่งๆทั้งนั้นเลยวิศวะจุฬาเต็มไปหมด จบอยู่ดังๆเมืองนอกก็มาลงทุนเยอะแยะอย่างเงี้ย เรามีอะไรเหนือกว่าคนอื่นบ้างถามตัวเองก่อน ถ้าตอบว่าไม่มีอ่ะ อย่าเพิ่งมาลงเลย ซื้อกองทุนไปก่อนแล้วมันก็ลงทุนน้อยๆไปก่อน จนกว่าคุณศึกษาจนคุณรู้สึกว่าคุณมี อะไรเหนือกว่าคนอื่นในบางเรื่องบางอย่าง อารมณ์แบบธุรกิจเนี่ยเรา รู้ดี รู้ดีกว่านักวิเคราะห์อีกอ่านบทวิเคราะห์แล้วขำเลยนักวิเคราะห์ไม่รู้เรื่องอ่อนกระจอกอะไรเงี้ยเราก็ฟีลอย่างนั้นนะ ในหุ้นบางตัวอ่านแล้วโอ้โหนักวิเคราะห์ไม่รู้เรื่องเรารู้
แสดงว่าเคยผ่าน moment นี้มาแล้ว
ถ้าเราอ่านหุ้นบางตัวแล้วแบบเรารู้สึกว่าเรารู้เยอะกว่านักวิเคราะห์เยอะมากแล้วก็รู้ดีกับ
ค่ะ
อะไรอะรู้มากกว่าคนอื่นเยอะมากๆในหุ้นบางตัวแล้วเราเลือกลงทุนหุ้นนั้นๆอ่ะเราก็น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีครับเพราะเรารู้เยอะสุด
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราไม่มีเลยอ่านบทวิเคราะห์แล้วว้าว
อืม ค่ะ
เก่งจังนักวิเคราะห์คนนี้เขียนดีจังมีความรู้ใหม่ๆเต็มเลยอย่างเงี้ยแปลว่าเราไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
ถ้าอ่านอย่างนี้ก็คือฟีลนี้คือเรายังอ่อนหัดมากเลยอ่านบทวิเคราะห์แล้วรู้สึกนักวิเคราะห์เก่งอ่ะเรายังอ่อนหัดเกินไป
อืม อืม อืมค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเข้ามาศึกษาหาข้อมูลในตลาดนะคะ Data ที่มีก็นอกจากว่าสิ่งที่ตลาดเขามีการอัปเดตข้อมูลบริษัทอัปเดตข้อมูลผ่านตลาดก็บทวิเคราะห์นี่แหละที่เราจะอ่านนะคะนักวิเคราะห์เขาก็ออกสื่อทุกวันพูดให้เราฟังแต่ว่าสิ่งที่พี่เชาบอกอยากให้ลึกมากกว่านั้นก็คือต้องเข้าใจด้วยใช่ไหมคะว่าที่เขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ย มันแม่นยำไหมคือถ้าเรารู้ได้ขนาดนั้นเนี่ยเราถึงจะเทียบได้หรือว่าเราถึงจะบอกตัวเองได้ว่าเรารู้จักหุ้นนั้นบริษัทนั้นหรือการลงทุนนั้นจริงๆ
ความหมายผมก็คือ ในหุ้นที่เราลงทุนอ่ะเราไม่ต้องลงหลายตัวหรอกสมมติเราเลือกลง5ตัวเนี่ย
ค่ะ
5ตัวที่ว่าเนี่ย ต้องเป็นธุรกิจที่เราชนะทุกคนอ่ะ นึกออกไหมฮะรู้ดีแบบ รู้จักธุรกิจนั้นๆดีกว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศ อีเวนต์นักวิเคราะห์ผู้จัดการกองทุนก็รู้สู้เราไม่ได้นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ต้อง feel อย่างนั้นอ่ะเราถึงจะชนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ได้รู้ดีสุดอ่ะ อันนั้นเราแพ้นะ เราจะเจ๊งอันนี้จากประสบการณ์นะคือทุกคนต้องถามตัวเองว่าเรารู้ดีกว่าคนส่วนใหญ่รู้ดีกว่านักวิเคราะห์ไหมรู้ดีกว่าผู้จัดการกองทุนไหม รู้ดีกว่า VI รายใหญ่ไหมในหุ้นตัวนั้นๆมันมีนะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้คือ VI รายใหญ่อ่ะเขาก็ถนัดหุ้นประมาณเซว่า100ตัวก็ได้อ่ะมี700ตัวเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกถูกป่ะไม่มีใครเก่งหุ้น800ตัวไง อย่างผมเนี่ยผมถนัดหุ้น30ตัวเองนะผมพูดตรงเลย
อืม ค่ะ
จาก800ผมถนัด30ตัวอีก770ตัว หลายคนเก่งกว่าผมอ่ะ มันก็เป็นโอกาสของคุณไงผมไม่รู้คุณรู้คุณก็ได้
ค่ะ
เกณฑ์ไปในหุ้นบางตัวที่ผมไม่รู้ใช่ไหมมันก็อย่างเงี้ยแหละทุกคนก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าผมรู้จัก800ตัวแล้วคุณสู้ผมไม่ได้เลย ก็ทุกคนก็จะมี
ค่ะ
skill set หรือ edge บางอย่างในกลุ่มบางกลุ่มอะไรเงี้ยซึ่งเรา
ค่ะ
stick กับตรงนั้นนะเราก็จะชนะแหละสุดท้ายแล้ว ระยะยาวนะ
อืม
แต่ถ้าเรายังตอบไม่ได้หรือว่าเราเหนือกว่าชาวบ้านยังไงเนี่ยผมว่าคุณ
ค่ะ
อย่าเข้ามาลงเยอะเลยน่าจะเจ๊ง
อืมค่ะดังนั้นความรู้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยเห็นโอกาสนะคะหุ้นลงมาน่าจะถูกแล้วแล้วเราก็มีเงินกำเงินเข้ามานะคะอยากจะมาคว้าโอกาสแต่ว่าคือถ้า ความรู้ไม่ถึงเนี่ยบางทีเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของ Mr. Market ก็ได้นะคะ Mr. Market นี่เขาสับขาเก่งมาก <laughs> เกินกว่าที่ใครหลายคนจะคิดเอาไว้ดูวันสองวันแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ก็น่าจะบอกเราได้นะคะว่าคือจังหวะผันผวนขึ้นแรงลงแรงถ้าใจไม่นิ่งจริงหลักการไม่นิ่งจริงเราก็อาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดก็ได้นะคะ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ